สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกูรูพาเฮงช่องที่จะพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลังโดยเราจะมาเจอกันเป็นประจำทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ของเดือนนะคะวันนี้แอดจะพาทุกท่านมาดูแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยสำหรับงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดนี้แอดขอพาทุกท่านมาเช็คผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมานะคะรางวัลที่ 1 เลขที่ออกคือ 811 852 3 ตัวบนออก 852 2 ตัวบนออก 52 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวล่างคือ 50 นะคะงวดที่แล้วแอดได้วิเคราะห์แล้วก็ให้แนวทางไว้ที่เลขเด่น 3 และรอง 4 นะคะซึ่งปรากฏว่าแนวทางทั้งเลขเด่นเลขรองเลขเจาะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวหลุดหมดนะคะแอดก็ต้องกราบขออภัย FC ด้วยนะคะเพราะว่าหลุดมาต่อเนื่องกัน 2 งวดแล้วนะคะแอดก็ได้แต่หวังใจว่าแนวทางการวิเคราะห์ของงวดนี้น่าจะกลับมาเดินดีอีกครั้งนะคะแต่ยังไงแอดก็ต้องขอย้ำเสมอนะคะว่าตัวเลขทั้งหมดเป็นแค่เพียงการวิเคราะห์จากประสบการณ์ส่วนตัวและการรวบรวมสถิติของทางช่องเท่านั้นนะคะมิได้ตั้งใจจะมีเจตนาให้ FC ได้กระทำการใดๆที่ผิดกฎหมายนะคะเพราะไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้นะคะว่ารางวัลจะออกเลขตัวไหนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจด้วยตัวเองนะหากท่านใดชอบก็นำแนวทางที่แอดวิเคราะห์ไปพิจารณาได้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบหรือว่าไม่ถูกใจ ก็สามารถข้ามผ่านไปได้นะคะสำหรับ FC ที่ติดตามช่องแอดมาโดยตลอดแอดขอขอบคุณจากใจจริงนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใครที่ไม่สบายแอดก็ขอให้หายไวๆ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภในงวดนี้กันนะคะ อย่าลืมช่วยกันสนับสนุนช่องแอดโดยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะ ดูคลิปให้จบและไม่กดข้ามโฆษณานะคะแอดจะขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 จะมีแนวทางเป็นอย่างไร มีตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ